ประเทศไทยตกอยู่ในวิกฤตสังคมไร้คุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลมายาวนานแล้วนะครับ ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนจึงตั้งแนวรุกขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเน้นไปที่ แปด กลุ่มเป้าหมาย พร้อมทั้งนำร่องจังหวัดคุณธรรม สี่ จังหวัดแรกของไทยนะครับ ติดตามเรื่องนี้จากคุณเกษานิ่มระหงครับ
ประเทศไทยเผชิญหน้ากับปัญหาด้านคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล สะสมมายาวนาน และแผ่ขยายไปในทุกวงการ ศูนย์คุณธรรมจึงเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายปฏิรูประบบคุณธรรม โดยเชื่อมโยงเป็นภาคีเครือข่ายคุณธรรม สินสื่อสวน ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน กล่าวถึงการขับเคลื่อนคุณธรรมว่ามีอยู่สองแนวทาง คือแผนบูรณาการความร่วมมือและพัฒนานโยบาย และแผนคุณธรรมเชิงพื้นที่ โดยเน้นไปที่ แปด กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ กลุ่มนักการเมืองท้องถิ่น กลุ่มองค์กรภาครัฐ กลุ่มธุรกิจ กลุ่มสื่อมวลชน กลุ่มเยาวชน กลุ่มศาสนา กลุ่มการศึกษา และกลุ่มชุมชน เขาตั้งความหวังว่าจะมีบุคคลและองค์กรคุณธรรมต้นแบบเกิดขึ้นกว่า ห้า ล้านคน โดยนำร่องจังหวัดคุณธรรม สี่ จังหวัดแรกของไทย ได้แก่จังหวัดพิจิตร พัทลุง บุรีรัมย์ และราชบุรี
เรื่องคุณธรรมก็เป็นเรื่องของคุณงามความดี แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้เองศูนย์คุณธรรมเองนะครับเราก็มี สามสี่ ตัวคือในเรื่องของตัว ความซื่อสัตย์ที่ตรง นะครับ เรื่องความรับผิดชอบ นะครับ เรื่องของจิตอาสาเรื่อง
ด้านนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารศูนย์คุณธรรมและสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติมองว่าบุคคลที่อยู่ในชนชั้นนำของสังคมอย่างนักการเมือง ข้าราชการ นักบริหาร นักวิชาการ นักบวช สื่อมวลชน ยังไม่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชน จึงต้องปฏิรูปคุณธรรมทั้งระบบ เพียงแค่ผู้นำ ถ้าไม่กล้าตัดสินใจ ก็ไร้จริยธรรมคุณธรรมแล้ว
ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งบางทีเนี่ยเขาเลือกที่จะอยู่เฉยๆปล่อยให้เวลามันหมดไปอย่างนั้นอ่ะ ไอ้อย่างเงี้ยคือการผิด คือไม่มีความกล้าหาญในทางจริยธรรม
ในอนาคตอันใกล้นี้ ประเทศไทยจะมีสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ ซึ่งเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีอำนาจกำหนดมาตรฐานคุณธรรม จริยธรรมบุคคล ชนชั้นนำของสังคม อย่างนักการเมือง ผู้บริหารในระดับต่างๆ ตรวจสอบและเผยแพร่ข้อมูลการกระทำที่ขาดคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลต่อสาธารณะได้ เกษานิ่มระหง รายงาน